สวัสดีครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดปลาไหลใส่ยามเว็นครับ หมายเก่าหมายเดิม ใส่แล้วครับ บ่ได้ถ่ายตอนใส่ให้เบิ่งครับ ขวดนี้จมลงแล้วครับ คือสิมีตัวอยู่แล้วครับ นี่ขวดนี้นะ ดึงไปแล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเอาขึ้นครับ นี่ครับ
บัดแล้วครับ สู้ครับ สู้ สู้ไว้ ขึ้นแล้วครับ บ่ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว บ่ ขึ้นแล้ว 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 ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ตัวใหญ่ตัวน้อยเบิ่งครับ ขาเบิ่ง รอเบิ่ง รอเบิ่งครับ โอ้โห ตัวยางใหญ่เลยครับ หมานนะครับ หมานนะครับตัวนี้
สู้ เล็กๆ น้อยๆ ก็เอา